กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ The Emporium The EmQuartier ศูนย์รวมแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ระดับโลก Live Healthy จุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี ฝักบัวอโรมาผ่อนคลาย สดชื่น ฟื้นฟู บำรุงผิว Slim Concept Perfect Lock Perfect Shape สถาบันสุขภาพดี
มาริซาคลินิก Miracle Life Miracle Face
ถึงเวลาผ่านไปนานแค่ไหน ออนกลับมามั่นใจได้ด้วย Face Lock
Face Lock ลิขสิทธิ์เฉพาะของธีรพรคลินิก ล็อกเฉพาะจุดที่หย่อนคล้อย แล้วค่อยๆ ปรับจนใบหน้าตึงกระชับ กลับมาดูสดใสอ่อนวัยอย่างเป็นธรรมชาติ
ให้คุณมั่นใจ แล้วไปต่อ
Face Lock gen ใหม่ของศัลยกรรมยกกระชับใบหน้า กับทีมแพทย์เฉพาะทางจากธีรพรคลินิก
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ วันนี้แหนจะมางานนี้เลยค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่นะครับ
ซึ่งอลังการงานเวอร์วังมากงานชื่ออะไรคะวันนี้
งานชื่อ Beautygems White Christmas นะครับ ก็เป็นการสั่งลาปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ค่ะ อย่าบอกสั่งลา เรียกว่า bye bye
Goodbye ปีเก่านะครับ
goodbye สั่งลาแล้วมันดูแปลกๆนิดนึง
อ๋อสั่งลาปีเก่า
มันดูน่ากลัวนิดนึง
ต้อนรับ บรรยากาศ
ต้อนรับ
หนาวๆนะครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณหนึ่งสุริยนต์นะคะ ได้เปิดร้าน Beautygems ค่ะที่เซ็นทรัลชิดลมประจำคือชั้น 3นะคะ
ชั้น 3 นะครับเราเป็น Pop Up Store ครับ
แล้วอะไรรู้ไหมคะที่สงสัยที่สุดเลย คือแขกอะค่ะ ลูกค้า VIP ที่มาร้าน Beautygems ของคุณหนึ่งสุริยนต์นะคะ หน้าเดิมๆ และหน้าใหม่ก็ coming เข้ามา ไม่มีใครนอกใจนางเลย อะไรที่มัดใจลูกค้า VIP คะ
พี่แหนเลยครับ
เอา มัดตราเลยนะคะ
มัดตราสังเลยจริงๆนะครับสิ่งที่มัดใจขออย่าใช้คำว่า
ตาสังตาตรึงเลย ค่ะ
VIP เลย เพราะว่าเรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นญาติสนิทมิตรสหายกันนะครับแล้วก็ที่มัดใจตรึงตราตรึงใจเนี่ยคืออย่างที่พี่แหนเดาถูกนะครับ
ค่ะค่ะ
คือโยนเป็นคนชอบจัดงานเลี้ยง เวลาเห็นเพื่อนมาแล้วมีความสุขเนี่ยเรามีความสุขจากตรงนั้นนะครับ
ขอแบ่งนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ชอบจัดงานเลี้ยงนะคะ ชุดเสื้อผ้าค่ะ ชี้ห่อไว้เต็มเลยคือไม่มีเวลาใส่ถ้าไม่ได้จัดงาน
ครับ
เดี๋ยววันนี้เปลี่ยนนะคะ
ทุกคน
ลองนับดูเลยค่ะ
พิธีกรรายการนิสัยเหมือนกัน
เดี๋ยวลองดูนะคะ งานนี้ที่เปลี่ยนนะไม่ต่ำกว่า5ชุด
แล้วก็สิ่งที่พี่แหนมีอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นกำลังใจพี่แหนจำไม่ได้บอกกันหนึ่งเมื่อเกือบ 20 ปีที่แล้วนะครับ ตอนที่เราอายุ 20 กว่ากัน
20 บาท
นะฮะบอกว่าคุณหนึ่งทำไปให้ดีๆ เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ของคนไทยเป็น
ถูกต้อง
Made in Thailand นะครับแล้วก็สามารถที่ทำให้
ต้อง
Product ของคนไทยเนี่ยเชิดหน้าชูตาให้กับประเทศไทยเราได้นะครับ ให้ทำไป
ค่ะ ใครก็มาชื่นชมของสินค้าไม่ซื้อวันนี้ก็ต้องซื้อวันหน้าเพราะของเขาดีที่สุดนะคะ
ครับ
อยู่ท่ามกลางหนุ่มๆมันร้อนรุ่มไปหมดเลยไม่รู้ไฟหรืออุณหภูมินะคะ ชื่อ
เรียวตะครับ
ชื่อฮิโร่ครับ
ฮิโร่ชิหรือฮิ
ฮิ
ฮะ
ฮิฮิ
ฮิโด ฮิโด
ชื่อมีนครับ
มีนอ๋อน้องมีนมีความหมายตลอดเวลาชาติไหน
ไทยครับ
ชาติไทยนี่อะไรคะ
ของญี่ปุ่นครับ
คนญี่ปุ่นครับ
คนญี่ปุ่นครับ
ทักทายเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยค่ะ
こんにちは
วันนี้มาทำอะไรที่งานของคุณหนึ่งสุริยนต์ Beautygems คะ
พวกเราเดินแบบนะครับ
ทำท่าดูที่เดินแบบยังไง
ไปถึงครับ
นี่เหรอ
ไม่
โอ๊ย โอ๊ยตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากใช่ไหม
เพราะว่า
ดูตาก็รู้นะ
เพราะว่ามีแต่ผู้ใหญ่รวยๆนะครับผู้ใหญ่รวยๆนะครับ
มีแต่ผู้ใหญ่รวยๆ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นเพราะว่าใหญ่เพชรเป็นไงแสบตาไหม
แสบโอ้โอ้โอ้
ต้องใส่แว่นกันแดดไหม
ต้องใส่นะครับใส่ดีกว่า
อันนี้เป็นครั้งแรกไหมคะ
ครับครับ
ครับครับนี่เป็นอะไรคะ
เขาก็มา Beautygems หลายรอบนะครับ
เอาหลายรอบนี่มาหลายรอบไหมคะ
หลายรอบครับแต่ว่ามาแค่ร้องเพลงครับ
มาร้องเพลงแล้ววันนี้มาร้องเพลงไหมคะ
วันนี้มาเดินแบบเฉยๆครับ
มาเดินแบบนี่บอกว่ามาเดินแบบ
เอาวิธีเดินแบบนี้
เฉยๆอย่างนี้ เนี่ยนะจ๊ะมาอยู่ท่ามกลางนี่แหละค่ะเหมืองเพชรค่ะเหมืองพลอยค่ะ เอาอย่างนี้นะคะเอาคนแรกก่อนนะคะซูมมาก่อนค่ะซูมดูนะคะค่ะไม่ทราบว่าอันนี้ของคุณหนึ่งสุริยนต์คงไม่ต้องพูดนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรคะเป็นอะไรคะพี่
เป็น blue topaz ค่ะ
blue topaz
แต่เป็นแบบ Swiss blue topaz
Swiss blue topaz
หายาก
ประทานโทษนะคะตั้งแต่ศีรษะนะคะคือที่ติดผมนะคะต่างหูอันนี้นะคะเห็นแล้วเจ็บคออยู่อยากจะขอมาอมสักเม็ดได้ไหมคะ
พูดไม่ถูกเลยเนี่ย
พูดไม่ถูก
แพทย์หญิงรัชนาอภิเกษมสันต์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เป็นคุณหมอเหมือนกันนะคะเราก็เลยสนิทกัน
อันนี้คือไพลินนะคะ
ไพลินค่ะ
น้ำเป็นยังไงคะถ้า
อ๋ออันนี้ถ้าของ Beauty Gem เนี่ยเชื่อถือได้เลย
ทั้งหมดเลยนะคะนี่ดูสิคะนี่สวยมากเลยนะคะแบบ บอกตรงนะคะ คือ ที่นี่เมื่อกี้มีคนสัมภาษณ์ นายแบบเมื่อกี้ค่ะเขาบอกว่ารู้สึกยังไงมั่งที่มาเดินแฟชั่นโชว์กับของคุณหนึ่งสุริยนต์ ทายคำตอบไหมคะตอบว่าอะไร เขาตอบว่าชอบมีแต่คนรวยๆ
ผู้ใหญ่รวยๆนะครับ
ค่ะดารินพันธุศาสตร์นะคะทำธุรกิจอสังหาโรงแรมที่พัทยาค่ะ
ในที่พัทยาสวยที่สุดเลยค่ะ
แหมมอบของขวัญให้น้อง
โอ้ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณพี่หนึ่งและขอบคุณพี่แหนด้วยนะคะ
ส่วนทางนี้นะคะเป็นเสาหลัก ไออีเนี่ยนะคะ
ตลอดอาอีตลอดการสวย
ไออีนี่เป็นเสาหลัก
ตลอดการ
ของ Beauty Gems ขอเล่านิดหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เรามีการถ่ายภาพหมู่กับไออีนะคะไออีบอกว่ายืนไม่ไหว ขอช่วยพยุงหน่อย แต่ภาพที่ออกมานะคะไออีเป็นอย่างนี้ค่ะ บิดเดี่ยวได้เลยค่ะ
แหนนี่นะแหนนี่นะชอบแซวเรื่อยเลย
ทำไมถึงซื้อไข่นกกระจอกเทศใหญ่ขนาดนี้คะมา พูดเลยค่ะ
พอดี มีอยู่ชุดเดียวใช่ไหม เห็นแล้วชอบก็เลยหนึ่งก็บอกอีสวยมาก ซื้อเลย
สวยจริงๆ เชิญพี่พูดเลยค่ะจากไหนคะ
ค่ะ ดรสุมาลีศรีสุพรวานิชนะคะ
มันจะหล่น
ธุรกิจด้านสิ่งทอค่ะ
ดูจากมรกตก็รู้นะคะ เขียวมาก ตะไคร่จับเขียวมากสวยมากเลยค่ะ ส่วนคนนี้คงกระพันที่สุดคือ พี่ พี่สีเราพี่สี
พี่ ศรีสุภางมอริสค่ะ ก็
ของคุณหนึ่งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้ทำ
ทั้งหมดเลย
สำนักงานกฎหมายด้วยค่ะ
คนนี้นะคะมานี่เลยค่ะ คุณอะไรคะเชิญตรงนี้ค่ะ
ไนซ์ค่ะ
คนอะไรนะคะ
ไนซ์ค่ะ
คุณไนท์สคะค่ะ
ค่ะ
จะทำงานอะไรคะ
ทำธุรกิจอสังหาค่ะ
จากเพชรนี่ของคุณหนึ่งสุริยนต์ใช่ไหม
ของคุณหนึ่งค่ะ
ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือว่าไม่มีทางจะนอกใจไปจากไหน เพราะว่าเรามีเสาหลักที่เกาะไออีจะรู้เลยว่าถ้าใครไม่ไป ชี้หอ ไอจะกดปุ่มเซ็นเซอร์เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่นี่เลยค่ะพระเอกค่ะ
ครับ
พระเอกช่อง7ค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อยู่ยงคงกระพันค่ะ เรียกว่าเรามาเดินดูของของคุณหนึ่งสุริยนต์เดินดูประจำถูกไหม
ครับ ใช่ฮะ
ของนั่นเลยเห็นไหมว่าคนที่มาชี้ห่อแต่ละคนน่ะลูกค้าเดิมๆไม่มีหนีไปไหนเลย
ใช่เพราะ
แบงค์สงสัยไหมทำไม
ไม่สงสัยเพราะว่าหนึ่งคืองานเนี้ยพวกงานอีเวนต์ของพี่หนึ่งมันเป็นเหมือนงานปาร์ตี้ในบ้านอ่ะเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว
โอ้
จริงๆ
เหมือนเขาเหงานะ
คือผมมาผมก็รู้จักหลายคนเพราะมาจากงานนี่แหละครับผม
ไม่ แต่พี่แหนว่า ฮะ ไม่ผิดเตรียมเหมือนพี่เขา เราถูกค่ะค่ะ
ครับผม
เขาสัมภาษณ์อยู่ขอโทษค่ะคือจริงๆ จริงๆแล้วคุณหนึ่งเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกจัดงานนะไม่ได้เน้นขายของหรอกอยากแต่งตัว
ครับผม นี่ อันนี้ผมไม่รู้
อยากแต่งตัวนางไปชี้ห่อของไว้เยอะมาก
อ่า
ใส่เสื้อผ้าไม่ทันเดี๋ยววันนี้นางเปลี่ยนต้อง
อ่า
5-6 ชุด
เอาจริงเหรอผมเพิ่งเห็นชุดแดงชุดแรก
จริง โอ้โหนางก็หลอกเพราะเรามาใส่สีขาวเนี่ย
ไม่รู้เขาจัดกี่งานผมขอไปทุกงานอ่ะ
โอเคได้
<laughs> ครับผม
ฝากผลงานฝากผลงานหน่อย
ครับผมก็มีละครทางช่อง7ปีนี้มี2เรื่องครับก็
เรื่องอะไรคะ
ยังบอกชื่อไม่ได้ส่วนปีหน้าไม่รู้อยู่ไหนก็ฝากด้วยนะครับ
ไม่รู้อยู่ไหนอีก ยังไงเดี๋ยวพี่จะดูนะคะว่าน้องเนี่ยจะเดินยังไงนะคะแคทวอล์ก
อ๋อก็เหมือนทุกครั้งครับมาก็
ยิ้มไปยิ้มมา
ไม่ค่อยตรงบล็อกครับ <laughs> ป้าตือมองว่าไอ้นี่ก็เหรอ ไอ้เวนี่ก็เหรอมาแล้วไม่เคยจะดูบล็อกเลยก็ผมก็เดินตามเขาครับผม
ได้ ยืนอยู่นะคะวันนี้ดู drop ลงเล็กน้อยเพราะว่าฝั่งขวาก็เป็นคุณจี๊ดแห่งอาสิตา ฝั่งซ้ายก็เป็นน้องปุ๊กสาวสวยดูสิคะเด็กวันนี้มาเดินแบบงานคุณหนึ่งสุริยนต์ที่เป็น Beautygems นะคะสองคนนี้ไม่พลาดในการเดินแบบ
พลาดไม่ได้ถูกบังคับ
พลาดไม่ได้ถูกบังคับอ่ะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงมั่งกับคุณหนึ่งสุริยนต์ความรู้สึกของเราที่เป็นพี่ชายที่รู้สึกยังไงกับพี่ชายคนนี้
น้องคนนี้นี่คือพลังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นซุปเปอร์แมนมากแล้วก็ไม่รู้เอาพลัง energy มาจากไหนนะคะแล้วก็ชื่นชมในความที่เป็น down to earth ของเขาความใส่ใจด้วยเรื่องรายละเอียดนี่กิ๊บมากเลยใครชอบอะไรไม่ชอบอะไรนางนี่รู้หมดทุกอย่างนางจะบอกอย่างนี้ค่ะพี่จิ๊ดครับอันนี้พิเศษที่สุดอย่าไปบอกใครนะอย่าไปบอกใครนะสำหรับพี่จิ๊ดคนเดียว
จ้ะ อ่ะแต่ต่อจากนั้น
แล้วก็พี่แหนพี่แหนอย่าไปบอกใครนะ
อย่าบอกใครนะเดี๋ยวหนึ่งบอกเอง ความรู้สึกยังไงบ้างคะว่าคุณแม่กับคุณพ่อนะคะเวลามางานคุณหนึ่ง
ค่ะ
Beautygems อะโอ้โหต้องมีกล่องกลับไปทุกครั้งอะ พูดเลยค่ะ
ของกลับไปทุกรอบเลยค่ะเพราะพี่หนึ่งขายเก่งมากๆเลย
ค่ะ คุณหนึ่งขายเก่งวงเล็บนะคะคุณหนึ่งขายเก่งมากๆแล้วคุณพ่อก็แบบ
ใช่
เซ็นเช็คเซ็นการ์ดอย่างเดียวเลยใช่ไหม
จ่ายอย่างเดียวจ่ายอย่างเดียวเลยชี้ห่อชี้ห่อชี้ห่อ
ใช่ไหมชี้ห่ออย่างเดียวใช่ไหม
ใช
เรื่อยๆ
่
ไม่เคยพลาดเลยนะพี่มากี่งานนะต้องมีของกลับไป
ค่ะ
พูดตรงๆค่ะ
แต่พี่พูดตรงๆนะคะมันไม่ได้เป็นการบังคับหรอกค่ะแต่การพูดของเขาเนี่ย
อืม อืม
เราอยากได้ด้วย
ใช่
เราอยากได้ด้วยจริงๆแล้วเรา
ของสวยราคาดีเป็นความยินยอมทั้งสองฝ่าย
ฝากบอกกำลังใจคุณหนึ่งนิดนึงค่ะ
ก็ จริงๆแล้วรักคุณหนึ่งมากๆนะคะพวกเราก็ยินดีนะคะเป็นยินดีที่จะเป็นลูกค้าด้วยความตั้งใจและยินยอมมากเพราะคุณหนึ่งก็ลดให้เราเยอะมากเหลือเกินนะคะก็ดูแลสุขภาพสำคัญที่สุดเพราะนางทำงานนี่คือวันละ26ชั่วโมง28ชั่วโมงต่อวันเดือนหนึ่งมี30วันนางทำ35วันนะคะก็ดูแลสุขภาพนะคะน้องหนึ่ง
ขอให้พี่หนึ่งขายดีๆอย่างนี้เรื่อยๆนะคะแล้วก็ลูกค้าทุกๆคนก็รักพี่หนึ่งมากๆเลยอะค่ะ
ใช่
โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่นะคะเหนียวแน่นนะคะ
ของ ใช่ค่ะเป็นมาหลายปีแล้วค่ะตั้งแต่เริ่มเลยค่ะ
ไม่มี วันนี้นะคะเราอยู่ท่ามกลางแบบหิมะตกค่ะ
หนาวไหมคะ
หนาวมากดูเหงื่อนะคะนี่ค่ะ
ได้ inspiration จาก Frozen เลยนะคะเนี่ยค่ะ
จะ ถูกต้องค่ะ
เหมือน winter
ข้างขวาก็คือน้องเหรียญ น้องเหรียญคนนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าน้องเหรียญแต่งงานแล้วใช่ไหม
ค่ะมีผัวแล้วค่ะมีผัวแล้วค่ะนิดนึงนะคะ
มองมาทางนี้น้องเหรียญคะเวลาพูดอะไรก็ถนอมน้ำใจคนข้างๆด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ อ๋อ พี่เขาสวย2,000 ปีเขาจะสวยไปอีกนานๆก็ต้องหาผู้ชายที่คู่ควรค่ะต้อง
โอ้
รอได้ไม่รีบค่ะ
เขา รออยู่ยังหาคนประกบไม่ได้เป็นขนมครกเป็นหงายยังหาที่ปั้มไม่ได้
ค่ะ อ่า
ดรเมนี่นะคะ
ค่ะ
อันนี้อยากให้พูดถึงคุณหนึ่งนิดนึงรู้สึกยังไงกับคุณหนึ่งสุริยนต์
พี่หนึ่งก็เหมือนพี่ชายอย่างนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่าเราเห็นกันมา ตั้งแต่แบบ วัยรุ่นอะไรอย่างนี้ดีกว่า เขาเหมือนเดิม เสมอต้นเสมอปลายอันนี้สำคัญที่สุดแล้วก็คือไม่เฟก นะเหมือนเป็นคนที่แบบเราคุยด้วยแล้วมันแบบอะไรเขาออกมาทั้งหมดเต็มๆเขาจะเต็ม
แต่เขาจะตลกนะตลกนะตลก
ตลกจริงใจ funny แล้วที่สำคัญเขาจะค่อนข้างแบบเขาใส่ใจกับรายละเอียดแล้วก็ความรู้สึกของทุกคนซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่น่ารักมากๆแล้วไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีเราเห็นนะว่าเขาอะ เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากแต่ก่อนใช่ไหมที่เรารู้จักกันมาจากมากขึ้นมากขึ้นถึงเขามีเพื่อนเยอะขึ้นรู้จักคนมากขึ้นเขาก็ไม่เคยทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ พอฉันมีเพื่อนเยอะแล้ว
รู้สึกน้อยรู้สึกน้อยใจทิ้งเราไม่มี
เราน้อยใจไม่มี เพราะว่าคือจะกี่ปีก็เหมือนเดิมเราก็คือรักกันเหมือนเดิมให้ความสำคัญกันเหมือนเดิมอาจจะยุ่งขึ้นมีงานอะไรมากขึ้นแต่เราไม่เคยได้รู้สึกไม่เคยลืมกันอันนี้คือความน่ารักมากๆ
ไม่เคยลืมกัน อ่า อ่ะ
นะคะในวันนี้ค่ะ
คือ น้องแมนนี่เนี่ยก็เจอใครมาเยอะแล้วเขาก็เพิ่งเริ่มจะเข้ามาในวงการเยี่ยเข้ามาใน Beauty Gems สัมผัสแรกรู้สึกเป็นยังไงกับของคุณหนึ่งสุริยนต์สัมผัสแรก
สัมผัสแรกเลยเนี่ยพี่หนึ่งให้ความเป็นกันเองค่ะคือจริงๆเราเห็น รู้จักกันทางในแวดวงแบบเซเลบริตี้ใช่ไหมคะเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะโหพี่หนึ่งก็ดังนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะเข้าไปหาพี่หนึ่งเราจะวางตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วก็รู้สึกว่าพอเจอปุ๊บพี่หนึ่งก็ให้ความเป็นกันเองแล้วก็แบบน้องเมนี่อย่างนั้นอย่างนี้คือเราก็รู้สึก warm แล้วก็ welcome แบบอย่างเต็มที่เลย
คือตอนนี้จะเริ่มงานจะเริ่มแล้วนะคะแล้วจริงๆแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็เร่งเร้าทำเองจัดเองร้องเพลงเองตลอดเวลางั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นยังไงนะ standby นะ
อา อันนี้แอบร้องเพลงอยู่
แอบร้องเพลงอยู่อีกแล้ว
<laughs> ใช่
เก็บกดนั่นแหละดูออก ทั้งพ่อค้าเพชรอยากขาย และก็คุณพี่ผู้ใหญ่รวยๆ งานนี้จบสวยๆ ด้วยความ happy จากการชี้ห่อชี้ห่อกันไปคนละกรุบคนละกริบแหมชีวิตดีดีๆนะคะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ ถ้าไม่อยากพลาดความสนุกทุกสัปดาห์ก็กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ